สายอาชีพเย็บผ้ามันสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้าง อาชีพเย็บผ้านะคะ มันไม่ได้แคบแค่คำว่าอาชีพเย็บผ้า นั่งเย็บผ้า มันมีหลายอย่างให้เราต่อยอดนะคะ ทั้งรับสร้าง pattern ขึ้นงานตัวอย่าง ขึ้นงานตัวอย่างคืออะไร คือการตัดเย็บออกมาเป็นตัวชุด เพื่อเป็นตัวอย่างให้กับคนที่เขาจ้างเรา เขาอาจจะเอาไปจ้างทีมเย็บโรงงานเย็บอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็มีตัวอย่างให้ดูมันจะได้ง่าย อันนั้นก็จะเป็นอีกหนึ่งอาชีพเนาะ รับสร้าง pattern ขึ้นงานตัวอย่าง และอีกอาชีพหนึ่งก็คือบางคนก็ทำ pattern แบบสำเร็จรูปขาย ทำ pattern อย่างเดียวคือแบบสำเร็จรูป พอเราทำต้นฉบับไว้ พอมีคนสั่งใช่ไหม เราอาจจะอัปเดตลงใน Facebook พอมีคนสั่งเราก็ตัด Copy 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 อะไรอย่างเงี้ยส่งแบบนั้นก็ได้นะคะ แล้วก็มีอาชีพรับซ่อมแซมเสื้อผ้า มีอาชีพเย็บผ้าโหล เย็บผ้าโหล แล้วก็เย็บตามออเดอร์ เย็บตามออเดอร์อาจจะเป็นงานเกรดแนวผ้าโหล หรืออาจจะเกรดแบบเก็บรายละเอียดอะไรเงี้ย แล้วแต่เราจะรับราคามันก็จะแตกต่างกันออกไป ซึ่งช่างหายากนะ ช่างหายาก ถ้าใครอยากทำก็พยายามพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ พี่อารีเองนะตอนนี้ก็ยังพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆเหมือนกันนะต่อมาก็จะเป็นตัดเย็บแบบหน้าร้านก็ทำได้ ซ่อมแซม แล้วก็ลึกกว่านั้นลึกกว่านั้นก็คือเนี่ยแหละเอาทักษะพวกนี้ที่เรามีอยู่อาจจะแบบไหนก็ได้ที่พอเย็บได้เอามาสื่อสารเอามาโชว์ออกเป็นรูปแบบคลิปวิดีโอเหมือนพี่รีแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน เราก็จะได้รายได้ผ่านช่องทางการโฆษณา เวลาเขาดูมันจะมีโฆษณาพวกนี้เราก็ได้รายได้เหมือนกัน มันอาจจะดูว่าเฮ้ยทำไมมันยากไหม มันยากไหม ถ้าเราพูดว่ามันยากไหมมันก็ยาก แต่ถ้าเราเริ่มมันจะเคยชิน ถ้าเราเริ่มทำมันจะค่อยๆเคยชิน แล้วเราก็ทำได้อะอย่างน้อยมันก็จะเป็นการสร้างตัวตนอีกรูปแบบหนึ่งเนาะอย่างพี่อารีออกมาแบบนี้มันเป็นการสร้างตัวตน ซึ่งณตอนนั้นถ้าเราไม่กระโดดมาอยู่ในออนไลน์ ไม่แบ่งปันเท่าที่เรารู้แบ่งปันให้พี่ๆน้องๆอะไรเงี้ย เราก็ไม่ได้ต่อยอดไปในจุดของการเปิดคอร์สสอนออนไลน์ เราจะไม่ได้ไปจุดนั้นต่อให้อาจจะยังไม่มีคนเรียนเยอะ แต่ว่าคือมันไปแบบนั้นไม่ได้ ถ้าเราไม่มีตัวตน ถ้าเราไม่มีคนรู้จักเนาะและในอนาคตข้างหน้า ถ้าเราไปอยู่ที่ไหนก็ตาม เราก็เริ่มใช้ออนไลน์เป็นในรูปแบบที่เป็นคนสร้างอะไรเงี้ย เป็นคนสร้างมันก็จะทำให้เราต่อยอดไปได้อีกในอนาคต ทีนี้พี่อารีขอฝากไว้ก่อนจบนะคะ ก่อนจบคือฝากในเรื่องของการดึงตัวเองมาอยู่ในออนไลน์ อันนี้พี่อารีเชียร์และสนับสนุนมาก มันเป็นเหมือนมันเป็นเส้นทาง มันเหมือนเป็นจุดที่ ถ้าได้ทำแล้วมัน คือมันดีอะ <chuckles> มันดี มันทำให้คนรู้จักเรา มันทำให้เราต่อยอด ไม่ว่าเราจะอยู่ไหนก็ตาม ซึ่งบางครั้งตอนนี้เราอาจจะอยู่ในเขตชุมชนแล้ว แต่เราไม่รู้ว่าในอนาคตเราจะไปอยู่ในตรงไหนเราก็ไม่รู้ใช่ไหม บางทีอย่างตอนนี้เราอยู่ในตัวเมือง อนาคตเราอยากไปอยู่ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราเริ่มฝึกตัวเอง หรือดึงตัวเองมาอยู่ในออนไลน์ มันทำให้เราเริ่มมีอิสระ หรือเราอยู่ไหน เรามีโอกาส มันมีโอกาสเข้ามาหาเราได้เสมอ การทำออนไลน์มันไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เป็นเรื่องที่ถ้าเราทำได้มันจะดีมากๆนะคะ ถ้าเราทำได้มันจะดีมากๆ มันเป็นการที่เราค่อยๆสะสม คือค่อยๆทำ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ตูมเดียวอะไรเงี้ย อย่างพี่อารีทำมาประมาณ 4 ปี ย่างเข้าปีที่ 4 แล้ว ของการทำ YouTube หรือการส่งต่อความรู้ในลักษณะนี้นะ พี่อารีทำมาประมาณ 4 ปีแล้ว บางคนเพิ่งเห็นพี่อารีไม่กี่วัน เพิ่งกดติดตามก็มี